เป็นประจำทุกปีนะครับที่เรามาร่วมในงานมอเตอร์โชว์ International Bangkok Motor Show นะครับแล้วทุกครั้งเนี่ยเราจะส่ง message ว่า Honda เนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ เทรนด์อนาคตเรามองอย่างไรนะครับโดยเฉพาะรถเล็กเนี่ย ปีนี้เนี่ยเราตั้งคอนเซปต์ของบูธของเราเนี่ยคือเอ่อ Neo Experience คือประสบการณ์ใหม่ๆในไลฟ์สไตล์แห่งอนาคตนะครับเรามองครับว่าอนาคตเนี่ยลูกค้าผู้ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหานวัตกรรมใหม่ๆหาไลฟ์สไตล์ที่จะต้องตอบสนองคนกลุ่มใหม่ๆเหล่านี้งั้นในงานนี้เราจะมีโชว์รถคอนเซปต์ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะตัวไฮไลท์ของเราเนี่ยจะเป็นรถ Super Cub เอ่อ อี วี คือรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเลยนะครับซึ่งเรานำเอาตัวจักรยานยนต์ไฟฟ้ามอเตอร์เนี่ยนะครับผสมผสานกับดีไซน์ใหม่เป็นคอนเซปต์ของ Super Cub ซึ่งเป็นรถอมตะของ Honda เลยนะครับมาโชว์ในงานนี้นะครับ แล้วก็ยังมีคอนเซปต์อีกหลายตัวครับเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เช่นเรื่องของ Monkey Honda Monkey นี่เป็นรถอมตะเป็นรถยอดนิยมนะครับของโมเดลของที่ญี่ปุ่นเรามาคอนเซปต์ใหม่ในสไตล์ Monkey นะครับอันนี้เราก็จะโชว์ให้เห็น และยังมีอีกครับตัวเอ่อ Honda สามร้อย ที ที Race Concept อีกนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นรถสปอร์ตในแนวคอนเซปต์ใหม่นะครับสไตล์เอ่อ naked นะครับซึ่งอยากให้มาชมครับว่าคอนเซปต์ใหม่ๆของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของ Big Bike โซน Big Bike เนี่ยจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ครับ เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นรถรุ่นใหม่ที่จะมาเปิดตัวในงานนี้นะครับปีนี้เนี่ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับทั้งในส่วนของรถตลาดรถเล็กแล้วก็รถใหญ่ส่วนด้านกิจกรรมก็ยังแน่นแน่นอนครับอยากให้ทางผู้ใช้รถจักรยานยนต์นะครับแวะเวียนไปที่ร้าน Honda Wing Center แล้วก็ Big Wing บ่อยๆหน่อยครับเพราะว่าเราจะมีหลายๆอย่างที่นำเสนอบางส่วนก็นำเสนอ ในลักษณะของดีลเลอร์เองทั้งเรื่องของแคมเปญต่างๆเราจะมีพนักงานนะครับตอบข้อซักถามแล้วก็ร้านดีลเลอร์ที่อยู่ใกล้บ้านท่านเนี่ยจะอำนวยความสะดวกในหลายๆเรื่องนะครับนอกจากรถรุ่นใหม่แล้วเนี่ยกิจกรรมของเราเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยด้วยนะครับปีนี้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราจะเปิดศูนย์ขับขี่ปลอดภัยแห่งที่สามแห่งที่สี่ที่ภูเก็ตแล้วก็ที่เชียงใหม่จะเป็นศูนย์ขับขี่ปลอดภัยที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนแน่นอนใหญ่กว่าที่สนามกรุงเทพหรือสำโรงแน่นอนมีทั้งคอร์สของ รถ on-road แล้วก็ออฟโรดนะครับซึ่งสามารถเรียนขับขี่ปลอดภัยด้วย แล้วก็สนุกสนานกับการขับขี่ทั้งทางวิบากหรือทางทางเรียบก็จะไปอยู่ใกล้บ้านนะครับในส่วนของภาคใต้ก็คือภูเก็ตภาคเหนือก็คือที่เชียงใหม่นะครับจะเป็นศูนย์ที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่กว่านะครับอยากให้แวะเวียนไปบ่อยๆครับมอเตอร์โชว์ปีนี้ก็ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ Honda เองได้เตรียมแนวความคิดหลากหลายที่จะนำเสนอ ถ้าทุกท่านว่างเนี่ยนะครับก็อยากให้แวะมาที่เอ่อ Impact ที่นี่นะครับมาแวะเวียนนะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมมีดารานักแสดงที่มาให้ความบันเทิงนะครับกับผู้ชมโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ